สวัสดีค่ะ แพตตี้จาก Patty Plants นะคะ วันนี้เราก็จะมาสาธิตการตัดแต่งกิ่งกุหลาบนะคะ วันนี้นี่นะคะ จะเป็นกุหลาบตัวอย่างของเราที่เราจะทำการตัดแต่งกิ่งของเขาวันนี้นะคะ ก็คือเจ้าชัวเอ็มมาดูเอลตัวนี้นะคะ <coughs> ค่ะ วิธีการตัดนะคะ เราก็จะนับลงไปจากใบที่สมบูรณ์ บางชนิดก็จะมีห้าใบ บางชนิดก็จะมีเจ็ดใบ อย่างเจ้าชัวเอมต้นนี้นะคะ ใบที่สมบูรณ์ของเขาก็จะมีเจ็ดใบค่ะ ค่ะ เราก็จะนับไปนะคะ ตัวนี้แพทจะไม่ตัดลึกมากนะคะ เพราะว่าต้นเขายังไม่ได้สมบูรณ์ ไม่ได้แบบว่ารับการบำรุงขนาดนั้นจะตัดดอก เพื่อให้ให้เขาอะเอาธาตุอาหารนะคะ ไปเลี้ยงลำต้นไม่ต้องมาเลี้ยงดอกแล้ว เพราะว่าดอกเขาก็โรยหมดแล้วนะคะ ค่ะ วิธีการตัดนะคะ ก็ตัดนี่เลย เอียงประมาณ สี่สิบห้า องศานิดๆนะคะ ชึบ นี่ค่ะ เราก็จะตัด เอ่อ นี่นะคะ เราจะตัด เราจะตัด เอ่อ พร้อมกันทั้งต้นนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยค่ะ ที่โรยแล้วใช่ไหมคะ เราจะตัดพร้อมกัน เพื่อที่จะให้เขานะคะ เกิดการแตกตาแทงยอดใหม่พร้อมกันนะคะ เราก็จะได้ดอกชุดใหม่ที่เขางอกมาพร้อมกันค่ะ นี่นะคะ ก็ตัดไปเลยนะ ถึงจะยังไม่ทันบานนะคะ แต่ว่าเราก็จะตัดไปเลยเพื่อรอบใหม่เขาก็จะได้ออกมาพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะคะ ชึบ ชึบ อืม อืม ตัดไปเลยค่ะ นี่นะคะ อันไหนที่เราแบบตัด ตัดช้าไปเขาก็จะงอกออกมาแล้วอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องการที่ให้เขางอกตรงนี้ เพราะว่าเราจะได้กิ่งใหม่ที่มันไม่ ไม่ใหญ่อะค่ะ มันไม่ค่อยสมบูรณ์ เราก็ตัดใหม่ไปเลยนะคะ อืม ชึบ อืม อืม ค่ะ อันนี้แพทจะตัดล่างๆไปเลยนะคะ <coughs> อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นจากหลังที่เราตัดแดง อุ้ยยังเหลือตรงนึงตรงนี้ ตัดกลับ ชึบ นี่หมดแล้ว นี่ค่ะ เราก็จะได้กุหลาบหลังตัดแต่งอย่างนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ <coughs> หลังจากตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ เนี่ยนะคะ ยอดที่เราตัดได้นะคะ พวกดอกอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ แนะนำว่าให้เรามัดถุงปิดปิดอย่างแน่นหนานะคะ ทิ้งเพราะว่าบางทีอ่ะ เอ่อ พวกเจ้าเพลี้ยไฟ อะไรพวกนี้เขาจะซ่อนอยู่ตามกลีบดอกอย่างนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เขาเกิดการกระจายพันธุ์ ในสวนของเรานะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ กับการตัดแต่งกิ่งกุหลาบจาก Patty Plants สวัสดีค่ะ